ต่อกันในวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอที่แล้วนะครับ เราได้เรียนเรื่องของการสร้าง RichMenu นะครับ การอัปโหลด RichMenu นะครับ แล้วก็การ set Default ให้ RichMenu ในอ่า user ต่างๆ ไปแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงการดูอ่า RichMenu ที่เราอัพไปแล้วนะครับ ว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำ RichMenu เฉพาะบุคคลนะครับ และก็การอัปโหลดให้กับ RichMenu user ไอ ดี นั้นๆนะครับ รวมถึงการลบ RichMenu ทิ้งด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนิดนึงครับ ตอนนี้นะครับผมมีโทรศัพท์อยู่ สอง เครื่องนะครับ อ่าก็คือเครื่องหนึ่งก็จะเป็น RichMenu เหมือนกันแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้คือของผมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เราจะทำอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยครับให้เป็นอีก RichMenu หนึ่งนะครับทำไงนะครับ ขั้นแรกเราจะต้องรู้อ่า user ไอ ดี ของเครื่องนี้ก่อนนะครับ เราก็กดครับปุ๊บนี่เราจะรู้ user ไอ ดี ของเครื่องนี้แล้วนะครับ ว่าไลน์เขาเนี่ย user ไอ ดี อะไรนะครับ เราเข้าที่ payload ครับ แล้วก็ถอดออกมาครับ ดู source นี่ user ไอ ดี คืออันนี้ครับ เมื่อเราได้แล้วเรา copy มาครับ copy นะครับ พอ copy มาปุ๊บเนี่ยครับ อ่า เราเก็บ เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เราจะทำการ อ่า เราจะทำการอัพ อ่า สร้าง RichMenu ใหม่ขึ้นมานะครับ เหมือนกับขั้นตอนที่ผ่านมาเลยครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกด create RichMenu ครับ กด create ปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ อ่า RichMenu ไอ ดี ของ RichMenu ใหม่ขึ้นมาครับ copy มาครับ copy เสร็จแล้วนะครับ ไปใส่ในฟังก์ชัน upload image ครับ ก็อ่า copy วางลงไปแบบนี้ครับ เราจะอัปโหลดภาพลงไปใน RichMenu ไอ ดี นี้นะครับ กด deploy ครับ เลือกภาพครับ ผมจะเลือกภาพสักหนึ่งภาพนะครับ ภาพไหนดี อ่า ภาพ ภาพสีเขียวก็แล้วกันนะครับ อ่า สีเขียวเราดู อ่า มาแล้วครับ สองร้อย ถูกต้องนะครับ อ่า เมื่อคลิปที่แล้วเราทำการ set default ใช่ไหมครับ ในคลิปนี้เราจะไม่ set default แล้วนะครับ เราจะทำการเซตให้กับ อ่า RichMenu อ่า user ไอ ดี นั้นๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่ตรงนี้ครับ ดูที่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ในฟังก์ชันนี้นะครับ อ่า link RichMenu to user เนี่ยครับ กดเข้าไปครับ ในส่วนตรงนี้ครับ มันขอสองส่วนนะครับ ในส่วนพารามิเตอร์มันขอ RichMenu ไอ ดี กับ user ไอ ดี นะครับ อ่า เราทำการรู้แล้วว่า RichMenu ที่เราจะทำการส่งไปให้นะครับ คือ RichMenu ไอ ดี นี้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้ใครนะครับ ส่งไปให้ user ไอ ดี อะไร เราก็ไปดูครับ User ไอ ดี อ่านี้นะครับ กดอ่า copy มานะครับ เอาไปใส่ในนี้ครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ กด deploy ครับ แค่นี้เองเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่ามันจะได้ผลไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดจอเล็กๆเลยนะครับ เราจะเปิดกล้องพร้อมๆกันเลยครับ อ่า เราจะเพิ่มแบบนี้พร้อมๆกันนะครับ ผมจะกดนะครับ ปึ๊บนะครับ อ่า เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันก็จะเปลี่ยนได้เลยครับ แล้วมาดูของผมครับ ของผม ของผมก็จะเป็นอันปกติครับ อีก user หนึ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ อ่า คราวนี้เพื่อนๆสามารถที่จะกำหนดสิทธิ์เมนูต่างๆให้กับ อ่า อ่า ไลน์บอทนั้นๆได้แล้วนะครับ สมมุติว่าใครสร้างเมนูสำหรับ อ่า แอดมินนะครับ แล้วก็ user เนี่ย พวกเราก็สามารถกำหนดส่วนของตรงนี้ได้แล้วนะครับ อ่า คราวนี้อีกแบบหนึ่งครับ แล้วสมมุติว่าผมเนี่ยมีแบ่งย่อยเนี่ย ย่อยเป็น เป็นพนักงาน อ่า พูดผิด อ่า เป็น เป็นหน่วยงานนะ หน่วยงานหนึ่งใช้เมนูหนึ่งครับ หน่วยงานหนึ่งใช้ยูเมนูหนึ่งนะครับ แล้วจะทำไงล่ะ มันเยอะมากนะครับ เราจะทำไงนะครับ มันสา-มันสามารถมีตัว RichMenu อ่า to multi user นะครับ เราสามารถที่จะ อัพเนี่ย พร้อมๆกันหลาย user ได้นะครับ โอเค คลิกเข้าไปครับ ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ตัวของการ request เนี่ย มันจะเปลี่ยนลิงก์แบบนี้ครับ ลิงก์เพื่อนๆต้องไปดูในส่วนของตรงนี้นะ นะครับ ต้องไปดูตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้อยู่ไหนละ set default แล้วนะครับ เราเรียนได้เกือบ เราเรียนกันเกือบหมดแล้วตรงนี้นะ ตัว multi user เนี่ยครับ ที่มันต้องการเนี่ยครับ มันจะต้องการเป็น RichMenu นะครับ RichMenu อ่า นะครับ แล้วก็ RichMenu ไอ ดี แล้วก็ user ไอ ดี นะครับ มันต้องการอะไรสังเกตดูเนี่ย มันต้องการเป็นแบบนี้ครับ อ่า เราก็กดเข้าไป ไปดูในฟังก์ชันครับ ในฟังก์ชันเนี่ยครับ ปึ๊บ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 นะครับ ในฟังก์ชันเนี่ย เราต้องการบอกว่าเราจะต้องการ RichMenu ไหนนะครับ RichMenu ไหนนะครับ สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าผมต้องการสร้าง RichMenu เมื่อกี้ RichMenu ของเรา RichMenu อะไรแล้วนะ RichMenu นี้ใช่ไหมครับ อ่า เราจะใช้ RichMenu นี้ครับ กับหน่วยงานของเราอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ user ไอ ดี อะไรบ้างนะครับ <coughs> สมมุติว่านี่ user ไอ ดี <coughs> อ่า สองเครื่องแล้วนะครับ สองเครื่องของผมนะครับ สองเครื่อง แบบนี้นะครับ ผมก็กด done เลยครับ deploy ครับ ผมจะทำการ deploy ครับ พอ deploy ปุ๊บ เออผมจะทำการกดปุ๊บเนี่ยสองเครื่องเนี่ยก็จะเป็นอ่า RichMenu ที่เราวางไว้แล้วนะครับ กดดูครับปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้แล้วเห็นไหม RichMenu เราก็สามารถเหมือนกัน เหมือนกันแล้วนะครับ แบบนี้อ่าเหมือนกันแล้วนะครับ เรากำหนดได้นะครับ เป็นหลายๆ คนหรือว่าเป็นคนเดียวเฉพาะ user นั้นๆก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถกำหนด default RichMenu ได้นะครับ มีอะไรอีกนะครับ อ่า ตัวนี้ครับ เราสามารถดู เราสามารถดูว่า RichMenu ปัจจุบันเราเนี่ย เป็น RichMenu อะไรนะครับ ผมขอกดลบไปหมดนะครับ RichMenu ปัจจุบันเรา เรากดดูครับปุ๊บ เราใช้ RichMenu ที่เป็น ไอ ดี นี้อยู่ครับ อ่า นี่คือ RichMenu ปัจจุบันนะครับ และเราสามารถดู RichMenu ของคนอื่นได้ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถกดเข้าไปครับ เราแค่พิมพ์ตัวของ user ไอ ดี ไปครับ เราสามารถรู้เลยว่าคนคนนั้นนะครับ ใช้อ่าอ่า RichMenu อะไรนะครับอ่าเรากดดูครับปึ๊บนะครับนี่เราก็จะรู้ว่าคนนี้ใช้ RichMenu นี้อยู่นะครับนี่นะครับ คราวนี้อ่าสุดท้ายครับ เป็นบทเรียนสุดท้ายก็คือ เราจะลบ user ไอ ดี นั้นอ่าเราจะลบ RichMenu นั้นทิ้งได้อย่างไรนะครับฟังก์ชันสุดท้ายครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ง่ายมากเพื่อนๆ แค่ใส่ตัวอ่า RichMenu ไอ ดี ไปครับ เราก็สามารถลบได้เลยนะครับอ่าผมจะจำลองให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมต้องการลบตัวอะไรดีนะครับ เมื่อกี้เราทำตัวอะไรนะ ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราจะลบตัวนี้ทิ้งครับ อ่าไม่ใช่ ตัวตัวตัวอ่าตัวนี้นะครับ เราจะลบตัว RichMenu ไอ ดี นะครับ ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับทำการลบนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ในฟังก์ชัน delete นะครับ ในส่วนของ request นะครับลืมอธิบาย ให้เปลี่ยนเป็น delete นะครับ แล้วก็ส่วนของอใส่ RichMenu ไอ ดี นะครับอ่า parameter โอเค กด deploy ครับ กด deploy เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ กดครับปุ๊บลบ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันลบไปแล้วนะครับ มันลบปุ๊บนะครับ พอลบปุ๊บ มันจะเป็น อ่า RichMenu Default ให้เราอัตโนมัติครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากใช่ไหมครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์นะครับ อ่า ได้นะครับ อาจจะเอาแนวคิดตรงนี้หรือว่าวิธีการตรงนี้นะครับ ไปใช้ในภาษาต่างๆได้นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ฝากกดไลค์ติดตามนะครับ ฝากไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูลใหม่ๆให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ